โอ้โห ยิงไม่ได้เลย อะไรเนี่ยสายไม่หยุดเลยเมาส์เฮ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้ย เมาส์อะไรวะเนี่ย มันสร้างมาให้ใครเล่น ดูดิ ดูเขาหันหน้ากัน ดูนะ เมาส์ราคาถูก vs เมาส์ราคาแพง เอามาใช้เล่น Valorant จะเป็นยังไง โดยที่เมาส์ตัวถูกจะเป็นเมาส์ for gaming เลยครับ จะ for gaming จริงหรือเปล่า ส่วนอีกตัวเนี่ยจะเป็นโซวีที่เคยรีวิวไป มันก็ต้องดีอยู่แล้วแหละ แต่แค่หยิบมาเทียบกับเมาส์ราคาถูกตามคอนเทนต์เฉยๆ ซึ่งไอตัวถูกจะเป็นเมาส์สายครับ แต่จะเหมือนสายหรือเปล่าอีกเรื่อง มา โอเคครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมเล่นมือขวาบ้างนะ ปกติในคลิปจะเป็นมือซ้ายถูกไหมโอเคเดี๋ยวอย่างแรกเรารีวิวเมาส์กันก่อน แน่นอนเมาส์ตัวนี้ก็คือไม่บอกชื่อรุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเราค่อยๆขยับเนี่ยมันสามารถเล่นได้อยู่ ใช่ แต่ถ้าเราขยับเร็ว มันจะกดลงเองเรื่อยๆเลยอะแล้วมัน slow ด้วยนะ แต่ว่าผมเคยเล่นตัวที่หนักกว่านี้ ไม่รู้ว่ามีใครเคยเล่นไหม มันจะเป็นแบบว่า หันปุ๊บแล้วแบบมันเอียงแล้วแบบมัน slow มากอะอันนี้ยังถือว่าแบบยังไม่หนักเท่านั้น เอ้ยผมว่าอันนี้ผมแบบค่อยๆหันเป้าอย่างเงี้ย โอเคอยู่มาดูกันว่าจะเล่นได้ไหมนะครับ แล้วไม่ดูด้วยว่าใช้แบบ DPI เท่าไหร่อันนี้
Player standing. Spike down A. One enemy remaining.
ปึ๊บเอ้ยแต่ว่าแบบเนี่ยค่อยๆขยับมัน หนึ่งอย่างที่คุณจะพลาดไปไม่ได้ นั่นคือ Golden Termgame เว็บไซต์เติมเกมราคาถูก รวดเร็วและปลอดภัย มีเกมให้เลือกเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Valorant คุ้มแน่นอน เติมผ่านช่องทางเว็บไซต์หรือแอด ID Line หากมีปัญหา แอดมินดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม 24 ชั่วโมงต้องนี่เลย Golden Termgame ฝากไว้ด้วยครับ ลิงก์อยู่ใต้ description ขยับได้ เพราะฉะนั้นผมจะ reset มาไว้ได้ ผมก็จะค่อยๆไล่ไปแบบนี้เลยถูกไหม ไม่ถนัดเลยอะ ได้อยู่ ไป ดูกันต่อ มาผมได้ใคร ผมได้ลูกพี่เจษอีกแล้ว โอเค โอเค อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันอยู่ที่การวางเป้าเรา ถ้าเราวางเป้าดีเราก็เล่นได้ทุกเมาส์แหละถูกไหมเราอะเหมือนสำหรับที่ผมเอามาใช้นี่เป็นเมาส์มีสายที่เหมือนเมาส์ไร้สายมากครับ What the fuck โอเค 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 โดยรวมมันถือว่าพอใช้ได้ครับ อันนี้ผม timing ดีมากเลยปะเนี่ย
One enemy remaining.
เอาเรื่องแต่ได้ MVP คืออะไรวะเนี่ย โอเค ส่วนต่อไปจะเป็นโซวีแน่นอนครับโอ้ลื่นมากคนดูไหนดูดิ โอ้ aim active จัด
Spike planted.
เอาดี คือทุกคนเห็นจังหวะเมื่อกี้ป้าจังหวะที่ผมยิงไม่โดนอะผมรู้สึกว่าคือเมาส์คือส่วนหนึ่ง ส่วน play style การจับเมาส์คือส่วนหนึ่ง ทุกคนนึกออกปะพอเมาส์ที่ไม่สามารถขยับได้เร็วเกินไปอะผมแบบไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้พยายามที่จะแบบโฟกัส active ขนาดนั้น เลยทำให้เวลาจังหวะที่จะยิงเนี่ยความ reaction อะมันช้าก็จริง แต่ว่ามันสามารถ first shot ได้ดีความรู้สึกผมนะแต่พอเป็นเมาส์เนี้ยมัน active ดีมากตอบสนองเร็วมากหันหลบแฟดได้ดี ทุกอย่างคือมันเร็วไปหมดถูกไหมแต่ว่าผมเก่งตัวเองแล้วก็แบบเหมือนเร่งจังหวะตัวเองเกินไป ไม่รู้เกี่ยวเปล่านะ มันเลยทำให้จังหวะออกมาแบบนั้น
Last player standing.
อันนี้น่าจะอยู่ที่ตัวบุคคล <laughs> โอเค
Spike down mid.
โอ้ย
One enemy remaining.
อ่า เจ็ดมานี่ โอเคผมตายละ เดิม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 อยู่นี่ เจ็ดเปล่า มาเจ็ดอีกแล้ว โอเค คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ขอบคุณมากครับ ซึ่งผมไม่ได้เปิดเผยตัวเมาส์แล้วก็ไอ้นี่นะ แต่ส่วนเมาส์ตัวที่2เนี่ยคือผมบอกว่าเป็นของ Zowie นะครับ ใช่ แต่ตัวแรกเนี่ยขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นของแบรนด์ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่เอาง่ายๆว่าราคามันไม่ได้แรง แล้วก็ เป็นเมาส์ตลาดยุคเก่า แล้วก็ประมาณนั้นแหละ มัน ไม่ค่อยมีชื่อเสียงอะไรมากมายขนาดนั้นคิดว่าถ้าใช้สำหรับการทำงานเนี่ยน่าจะได้ครับ แต่เมาส์ในสมัยนี้ใช่ไหม ถ้าตลาดปัจจุบันผมคิดว่าค่อนข้างแบบก็โอเคหลายๆแบรนด์อยู่แล้วนะ ก็น่าจะเจอแบรนด์ที่แบบว่ามันก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ แต่ถ้าใครอยากขยับมา 4K ก็นี่เลยไอตัว Zowie นั่นแหละ ตัวที่ผมได้รีวิวไป